ลองฝึกใหม่ ทำได้ ลองทำสมาธิโดยที่ไม่พยายาม ไม่ถูกควบคุม ไม่กดดัน ไม่อะไรทั้งนั้น แต่ทำเพื่อที่ ทำเพื่อที่ เราจะละ เราจะปล่อย เราจะวางบางสิ่งบางอย่างออก แล้ว ผลลัพธ์ผลพวงที่เราจะได้ โบนัสที่เราจะได้ก็คือ ความสงบ ความสุข ความอิ่มเอม ความปิติใจ ความปิติยินดี ความว่างนั่นแหละที่เราจะได้ นั่นคือผลพวงครับ วันนี้ลองทำใหม่ ดีไหมอ่าลองทำพร้อมกันนะครับ ให้ทุกคนนั่งนะครับ แล้วเราจะนับถอยหลัง ห้า วินาทีให้ทุกคนหลับตาลง และหลังจาก หลับตาให้ฟังเสียงอาจารย์คนนี้นำนะครับ นับถอยหลัง ห้า วินาที ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ ให้ทุกคนหลับตาครับ ในระหว่างที่ทุกคนกำลังหลับตาอยู่นี้ ให้รู้สึกไปถึงทุกส่วนของร่างกาย ที่เราได้สัมผัสถึง ให้สำรวจความคิดของเรา มันกำลังคิดถึงสิ่งใด มันกำลังคิดถึงเรื่องใด ให้รู้สึกถึงตัวกายของเราว่า รับรู้ว่าเราเป็นใคร ทำอะไร และอยู่ที่ไหน ระหว่างนี้หลังจากที่ทุกคนหลับตา เราจะใช้เวลาสัก สิบ นาทีถึง สิบห้า นาที เพื่อทำสมาธิ เพื่อละซึ่งการเป็น ผลลัพธ์ที่คุณจะได้ก็คือ ความรู้สึกถึงการผ่อนคลาย การปล่อยวาง ความสงบอย่างแท้จริง ความปิติยินดีอย่างแท้จริง ความว่างอย่างแท้จริง เราจะเริ่มพร้อมกันนะครับ ระหว่างนี้ ที่ทุกคนกำลังหลับตาทำสมาธิอยู่นี้ ให้ทุกคนรู้ ลมหายใจของตัวเอง หายใจเข้าให้รู้ หายใจออกให้รู้ หายใจออกให้รู้ หายใจเข้าให้รู้ ให้ทุกคนรับรู้แบบนี้ อย่างช้าๆ ทำไป สักครู่หนึ่งนะครับ หายใจ เข้ายาวให้รู้ หายใจออกยาวให้รู้ หายใจเข้าสั้นให้รู้ หายใจออกสั้นให้รู้ ให้ทุกคนรับรู้ลมหายใจ ฝึกแบบนี้ไปสัก ช่วงหนึ่งนะครับ ให้ดึงความสนใจทั้งหมด มาอยู่ที่ลมหายใจ ให้รับรู้ ทุกกระบวนการหายใจ รับรู้กระบวนการทำงานของร่างกาย และผ่อนคลายมากขึ้น และมากขึ้น ให้รับรู้ถึงมัน เพียงเท่านั้น ให้รู้ว่ามันหายใจเข้า และมันก็ต้องหายใจออก ร่างกาย มันจะทำงานของมันอยู่แบบนี้ ทุกครั้งที่คุณหายใจเข้าอยู่นั้น คุณจะไม่สามารถหายใจออกพร้อมกันได้ และทุกครั้งที่คุณหายใจออก คุณก็ไม่สามารถที่จะหายใจเข้าพร้อมกันได้เช่นกัน เราไม่สามารถทำพร้อมๆกันได้ มันต้องทำทีละหนึ่ง ทีละอย่าง โดยที่ไม่ฝืน โดยที่ไม่รู้สึกกดดัน โดยที่ไม่รู้สึกถึงการบังคับใดๆ อย่าปล่อยให้จิตหลุดลอยไป จนเข้าสู่สภาวะคลื่น ทีต้าหรือเดลต้า ดึงจิตกลับมา อย่าให้เพลิดเพลินไปตามจิต ให้มีสติตั้งมั่น และรู้ว่า เรากำลังทำอะไรอยู่ในขณะปัจจุบันนี้ เวลาจิตหลุดลอยไปเรื่องใดให้มีสติรู้ตัว รู้สิ่งที่จิตหลุดลอยไปคิดเรื่องใด หรือพาเราไป ให้เราเคลิ้มลอยไป ให้มีสติตั้งมั่น แล้วดึงตัวเอง กลับมา ทีนี้เราจะเห็นว่า ร่างกาย เมื่อเราไม่ไปควบคุมมัน เราจะเห็นกระบวนการทำงานของมันโดยอัตโนมัติ มันจะหายใจเข้า และหายใจออกอยู่แบบนี้ สลับกันไปมา เมื่อเราฝึกไป เรื่อยๆ เราจะรู้ว่า เราไม่ใช่คนที่ควบคุมการหายใจเข้าและหายใจออก เราไม่ใช่คนควบคุมการหายใจเข้าช้า หายใจออกช้า เราไม่ได้ไปควบคุมการหายใจเข้ายาว หายใจออกยาว คอยสังเกตร่างกาย และอย่าไปควบคุมสิ่งใด ให้มันเป็นไปตาม กระบวนการ ของร่างกาย ให้จิตเป็นคนดู ให้สติเป็นคนรับรู้ ทีนี้ลองสังเกตความคิดที่เราได้รับเข้ามา ให้เราได้รับรู้ว่าการเป็นทุกข์ก็ให้รู้ว่าทุกข์ มันเป็นเพียงตัวทุกข์ การสุขก็ให้รู้ว่าสุข มันเป็นเพียงตัวสุข การสงบก็ให้รู้ว่ามันสงบ การไม่สงบ ก็รู้และไม่ไปบังคับ หรือต่อต้านใดๆ ก็ให้เพียงแค่รู้ว่ามันไม่สงบ เท่านั้นเลย รู้ก็เพียงแค่รู้ รู้อยู่เหนือรู้ รู้สึกก็แค่รู้สึก รู้สึกเศร้า ก็ให้รู้สึก ว่ารู้สึกเศร้า ก็เห็น ว่ามันรู้สึกเศร้า รู้สึกดีใจ ก็รู้ก็เห็น ว่ามันดีใจ คุณจะเริ่มสงบ คุณจะเริ่มนิ่งได้ จะเอาจิตไปผูกกับสิ่งใดแล้วปรุงแต่ง ต่อเติมเสริมต่อ ให้มีสติรู้ หลังจากนี้ ให้ทุกคน ค่อยๆละ ทีละหนึ่ง ละซึ่งอัตตา ละซึ่งการเป็น ละซึ่งการยึด ละ ซึ่งการมีอยู่ ละซึ่งการยึดถือมั่น สิ่งที่เราเป็นสิ่งที่เรามีสิ่งที่เราอยากจะได้ ออกไปทีละหนึ่ง ละซึ่งการเป็นตัวเราออกไป ละซึ่งบทบาทตัวตนของเราออกไป บางคนได้รับบทบาท อัตตาตัวตน เป็นอาจารย์ เป็นครู เป็นโค้ช เป็นหมอ เป็นแพทย์ เป็นใครก็ตาม ค่อยๆละออกไปทีละหนึ่ง บางคนได้ละได้รับบทบาท ชั่วคราวการเป็นพ่อ การเป็นแม่ การเป็นลูก การเป็น พนักงาน การเป็นเจ้าของโรงงาน การเป็นเจ้าของบริษัท สิ่งเหล่านี้ล้วนคืออัตตาในตัวตนทั้งหมดทั้งสิ้น ละทีละหนึ่ง บางคนได้รับภาระมามากมาย บางคนเป็นที่หวังที่พึ่งของผู้คนมากมาย ให้ลองละออกไปทีละหนึ่ง ทีละหนึ่ง บางคนยึดถือมั่นความทุกข์ที่มีอยู่ ยึดถือว่ามันเป็นของเรา ยึดถือว่ามัน อยู่กับเราตลอด ทั้งชีวิต ลองละออกไปทีละหนึ่ง มันเป็นเพียงสิ่งชั่วคราว บางคนอยากได้อยากมีอยากเป็น เห็นคนนู้นอยากเห็นคนนู้นมีตาไปเห็น ใจรู้สึกจิตไปจับก็อยากจะได้เกิดกิเลส อยากจะมีอยากจะเป็นอย่างเขาแบบเขา วันนี้ลองละ ละการอยาก ละการเป็น ละการมี สิ่งเหล่านี้ล้วนทำให้เราเกิดตัวทุกข์ทั้งนั้น ลองละทีละอย่าง ทีละอย่าง แล้วสุดท้าย คุณจะเข้าถึงไตรลักษณ์ว่า สิ่งต่างๆล้วนไม่เที่ยงเลย สิ่งต่างๆล้วนเกิดจากธาตุดั้งเดิม หรือธรรมชาติแห่งนี้ทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ช้าก็เร็ว เราก็ต้องส่งกลับคืนธรรมชาติแห่งนี้ ได้ไปต่อ ได้อยู่ต่อ คุณจะรู้สึกโล่ง เบาสบาย เมื่อคุณเริ่มละ เริ่มปล่อยวาง เริ่มไม่ยึดติดกับสิ่งใด เริ่มไม่ยึดติดกับบทบาทอะไรเลย บทบาทการเป็นเพื่อให้คนยกย่องสรรเสริญ คุณก็ไปยึดคำชมคำมั่น การได้รับการสรรเสริญก็ไปติดกับคำยกยอคำสรรเสริญ การโชว์เพื่อให้คนอื่นรับรู้ว่าเรามี เราเป็น แต่แท้ที่จริงไม่ใช่ตัวตนของเรา ก็เกิดความทุกข์เกิดขึ้น ไม่จำเป็นเลย ลองละทีละอย่าง ทีละหนึ่งครับ แล้วคุณจะค้นพบความจริง คุณจะค้นพบธรรมะ คุณจะเข้าถึงธรรมะอย่างแท้จริง คุณจะเข้าถึงสัจธรรม คุณจะเข้าถึงการรู้แจ้งเห็นจริงอย่างแท้จริงด้วยตัวคุณเอง คุณจะรู้ว่าแท้ที่จริงแล้ว ความทุกข์ก็ไม่มีอยู่จริง ความสุขก็ไม่มีอยู่จริง ความดีใจก็ไม่มีอยู่จริง ความเสียใจก็ไม่มีอยู่จริง ไม่มีแต่สิ่งใดเป็นจริงเลย มันเพียงแค่เกิดแล้วก็ดับไป อยู่อย่างนี้ ของมันอย่างนี้ เมื่อเราละได้แล้วรู้สึกผ่อนคลาย ก็ให้กลับมาดูที่ลมหายใจ หายใจเข้าให้รู้ หายใจออกให้รู้ โดยที่ไม่ไป เข้าควบคุม หรือบังคับ ใดๆ นั่งก็ให้รู้ ยืนก็ให้รู้ นอนก็ให้รู้ หลับตาก็ให้รู้ ได้ยินก็ให้รู้ ได้กลิ่นก็ให้รู้ เอาละครับ เดี๋ยวให้ทุกคนไปปฏิบัติต่อ ทำต่อด้วยตัวเองได้ทุกครั้งที่คุณต้องการ ให้ทุกคนดึงจิตกลับมา รับรู้ร่างกาย รับรู้ทุกส่วน ของร่างกาย รับรู้การมีอยู่ของร่างกาย หายใจเข้าให้รู้ หายใจออกให้รู้ ฝึกการดูตัวรู้ ฝึกการดูจิต โดยที่ไม่เข้าไปยึดถือมั่นใดๆ เราจะนับหนึ่งถึงห้าพร้อมกัน เมื่อนับถึงห้า ให้ทุกคนค่อยๆลืมตาขึ้นช้าๆพร้อมกันนะครับ นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ นับห้า ให้ทุกท่าน ค่อยๆลืมตาขึ้นช้าๆ พร้อมกันครับ สามสิบสาม ตัวเลขสามสิบสามพอดี รู้สึกอย่างไรบ้างครับ เป็นไงบ้าง ทีนี้เริ่มนิ่งขึ้นหรือยัง เริ่มสงบมากขึ้นไหม มีใครเพิ่งได้ทำแบบนี้ครั้งแรกไหม แล้วเป็นยังไงบ้าง นั่นแหละอาเธอร์ได้ไปทำแบบนี้ครั้งแรกที่นี่แหละ แล้วนำมาส่งต่อทุกคนครับ ลืมตาขึ้นได้เลยครับ เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้างครับ